สวัสดีครับเจมาโตะมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีของ rare มาอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ช่วงนี้ของ rare เยอะนะ เพราะว่าเป็นช่วงที่เรา collab กับ Street Fighter นั่นเองนะ ย้ำแล้วย้ำอีกย้ำทุกคลิปเลยแล้วกันสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่ากิจกรรม Street Fighter ไฟว์ กับ Free Fire ของเราเนี่ย ไอเทมทุกอย่างที่เป็นไอเทมเกี่ยวกับ Street Fighter ไฟว์ นะครับจะเป็นของ rare หลังจากจบกิจกรรม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครพลาดนะครับพลาดแล้วก็พลาดเลยน้องจะไม่มีทางหาได้อีกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นของที่เรานำมาจำหน่าย หรือว่านำมาขายเนี่ยก็เป็นของ rare หรือจะเป็นของที่เอามาแจกฟรีก็เป็นของ rare นะครับ เพราะฉะนั้นย้ำอีกสักครั้งให้เธอฟังฉันอีกสักครั้งว่ามันเป็นของ rare จริงๆนะน้อง น้องเชื่อพี่เถอะน้องอย่าไปเชื่อสตรีมเมอร์คนอื่นเลยที่เขาแบบว่าอุ้ยพี่อาร์ตมันไม่เป็นของ rare หรอกอย่าไปเชื่อ จี เอ็ม artto เลยเดี๋ยว Free Fire เขาก็เอามาขาย เตือนแล้วเตือนอีกน้อง เดี๋ยวตอนน้องพลาดไปเนี่ยน้องก็จะมาเสียใจทีหลังว่าโถเอ้ยไม่น่าไปเชื่อสตรีมเมอร์คนอื่นเลยน่าจะเชื่อ จี เอ็ม นะ ตัวอย่างก็แค่เช่น Ragnarok หัวค้างคาวอยากได้กันไหมอยากได้ไม่มีแล้วนะครับ อดนะครับอ่า One Punch Man นะครับ ชุดนอนอยากได้กันไหมเอ่ยนะครับ skin หมัดจริงจังอยากได้กันไหมเอ่ยอยากได้ก็ไม่กลับมาแล้วนะครับอ่า Attack on Titan นะครับ skin ซองไททันนะครับ อยากได้ไหมนะชุดเอเลนชุดไททันเกราะชุดหน่วยสำรวจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรีวายมิคาสะนะครับ อยากได้กันไหมก็ไม่กลับมาแล้วนะครับ ก็ถาวรก็คือของ rare ก็คือของ rare ก็ไม่กลับมาถาวรแหละนะครับอ๋อเดี๋ยวต้องมีคนมาเถียงว่าของ rare หมายความว่าหายากแสดงว่ามันต้องแค่หายากเฉยๆใช่ไหมพี่อาร์ตใช่ครับคำว่า rare แปลว่าหายากนะครับ แต่ว่าน้องๆใช้คำว่า rare ในบริบทที่ว่าหมายถึงของที่มันจะไม่กลับมาแล้ว พี่ก็เลยหมายความว่าของที่มันจะไม่กลับมาแล้ว ถ้าจะให้พูดตรงๆก็คือ ของพวกนี้จะเป็นของที่ไม่กลับมาแล้วนะครับ ทั้ง Street Fighter ทั้ง Attack on Titan One Punch Man แล้วก็ Ragnarok นะเรามาดูของ rare ประจำวันนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวคืนนี้นะครับ ตอนเที่ยงคืนเนี่ยก็จะมี token box กล่องใหม่มาจำหน่าย ซึ่งของที่อยู่ข้างใน token box เนี่ยจะเป็น skin รถสปอร์ตนะไหนวะพาหนะรถสปอร์ตตัวนี้นะรถสปอร์ต Street Fighter ขับไปใจกลางศัตรูและแสดงฝีมือได้เลยนะครับ เป็นรถสปอร์ตที่มีเอฟเฟกต์ด้วยนะ เห็นปะจะมีเอฟเฟกต์ฮาโดเคนอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีไอพ่น หมุนไป ตอนโชว์รถ สวัสดีนะฮะตอนนี้ก็ มาอยู่กับเจมาโตนะฮะวันนี้เราจะมาโฆษณาขายรถนะครับอยู่ที่ช่องเจมาโตรถคันนี้นะครับก็เป็นรถแรกที่ได้รับการ collab มาระหว่าง Free Fire นะครับแล้วก็ ตัว Street Fighter ไฟว์ นะโอเค รถแรนะ กล่องละสามสิบเพชรเท่านั้นนะครับและอย่างที่บอกไปว่าพอมันเป็นกล่องโทเค็นมันจะมีการันตีถูกไหมน้องหนึ่งร้อยโทเค็นน้องการันตีว่าจะได้ตัวนี้ไปแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องกลัว ซึ่งน้องถามว่าหนึ่งร้อยโทเค็นต้องเปิดกี่กล่องพี่อาร์ต พี่ตอบไม่ได้หรอกถ้าน้องซวยสุดคือหนึ่งร้อยกล่องแต่พี่มั่นใจว่าน้องไม่มีทางซวยขนาดนั้นแน่นอนเพราะว่าเวลาที่เปิดกล่องโทเค็นเนี่ยมันจะมีโอกาสได้หนึ่งโทเค็นแบบสามโทเค็นห้าโทเค็นหรือสิบโทเค็นเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วน้องไม่มีทางหมดแบบขนาดหนึ่งร้อยกล่องถ้าน้องหมดหนึ่งร้อยกล่องเนี่ยพี่แนะนำให้น้องไปซื้อหวยอ่ะ คือน้องต้องมีดวงมากๆอ่ะจริงๆนะครับถึงจะหมดเยอะขนาดนั้น เพราะฉะนั้นไม่มีทางถึงนะครับลองไปกดสุ่มกันก่อนว่า กดสิบรอบสิได้กี่โทเค็นนะ นี่ skin รถคันนี้นะ นอกจากนั้นนะครับเพื่อเป็นการต้อนรับเทศกาล ยูโร นะ ฟุตบอลยูโรนะใครที่เป็นสายบอลนะพี่ก็ชอบดูบอลเราก็เลยมีกิจกรรมลดราคากล่องเสื้อบอลนะครับ สองกล่องด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นกล่องเสื้อบอลบอล A หรือว่ากล่องเสื้อบอล B นะครับ นี่ นี่นี่กล่องนี้และกล่องนี้ทั้งสองกล่องเลยนะครับจะลดราคาจากเก้าสิบเก้าเพชรเนี่ยเหลือเพียงแค่สี่สิบเก้าเพชรเท่านั้นนะครับลดลด เป็นเวลาอ๋อลืมบอกระยะเวลากล่องโทเค็นของตัว Street Fighter เนี่ยจะเริ่มขายตั้งแต่วันที่ห้าไปจนถึงวันที่ แปด เดือนเอ้ยไม่ใช่วันที่แปดวันที่หนึ่งเดือนแปดนะครับวันที่หนึ่งเดือนแปด <coughs> นี่ หนึ่งเดือนแปด ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้เสื้อบอลเนี่ยจะลดราคาตั้งแต่ วันที่ ห้าไปจนถึงวันที่ สิบสองนะครับห้าถึงสิบสอง เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้เสื้อบอลในราคาถูกกางเกงบอลในราคาถูกก็เป็นโอกาสอันดีในการที่มาซื้อแล้ว และข้อดีของเสื้อบอลตัวนี้ของกล่องบอลทั้งสองกล่องคือน้องจะไม่มีโอกาสได้ซ้ำนะครับน้องเพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องมีเสื้อไปแล้วสามตัวน้องขาดอีกสามตัวน้องสุ่มน้องก็จะได้เสื้อที่น้องยังไม่มีแน่นอนชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องกลัวว่าแบบเอ้ยสุ่มไปเดี๋ยวผมจะได้กางเกงสีขาวซ้ำไปเรื่อยๆพี่อาร์ตไม่มีทางนะครับถ้าน้องมีกางเกงสีขาวแล้วน้องจะไม่ได้กางเกงนี้นะเพราะฉะนั้นสมมติว่ากล่องนี้มันมีไอเทมอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะกล่องนี้มีสิบสี่กล่องนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่ เท่ากันนะเท่ากับว่าถ้าน้องมีเจ็ดร้อยเพชรนะครับน้องจะได้ของหมด ทุกอันในกล่องนี้ถาวร และน้องมีอีกเจ็ดร้อยเพชรน้องจะได้ของหมดทุกอันในกล่องนี้แบบถาวร ซึ่งเท่ากับว่าถ้าน้องมี หนึ่งพันสี่ร้อย เพชรน้องจะได้เสื้อบอลทุกแบบ และ ถ้าน้องมีอันไหนไปแล้วมันจะตัดออกไปไม่ต้องกลัวถ้าของมันมีทั้งหมดสิบสี่ชิ้นน้องมีสิบชิ้นแล้วใช่ไหมน้องเตรียมไว้ไม่เกินสองร้อยเพชร หนึ่งพัน น้องเตรียมไว้หนึ่งร้อยเก้าสิบหกเพชรน้องก็จะได้สี่ชิ้นที่น้องไม่มีนะครับเรียกได้ว่าเป็นโปรโมชั่นพิเศษต้อนรับยูโรนะครับ เพียงระยะเวลาเจ็ดวันเท่านั้นนะสำหรับโปรโมชั่นนี้วันที่ห้าถึงวันที่สิบเอ็ดนะ ใช่ไหมสิบเอ็ดหรือสิบสองวะสิบสอง ห้าถึงสิบสอง ส่วนสายฟรีไม่ต้องเสียใจไปนะช่วงนี้ก็ยังมีกิจกรรมอยู่นะครับสายฟรีไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม Street Fighter ที่น้องสามารถเข้าไปเล่นได้ตรงนี้นะครับมีของแจกเยอะแยะมากมายนะไม่ว่าจะเป็นตั๋วสุ่มกาชานะครับ skin ของ rare ๆนะนี่ตั๋วตั๋วสุ่มกาชานะอย่าง airboard อย่าง นี่อย่างนี่นะแล้วก็ ยังมีแจกชิบะให้ลุ้นเก้ากล่องนะสำหรับใครที่อยากได้สัตว์เลี้ยงชิบะฟรีๆก็แจกอยู่นะครับรวมไปถึงการ login เพื่อรับกระเป๋าริวฟรีๆถาวร ก็ยังแจกอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะก็จะมีกิจกรรมอื่นขึ้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ติดตามเอาไว้ให้ดีนะติดตามไว้ให้ดี สำหรับวันนี้ไปดีกว่านะครับขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย